สวัสดีครับ อยู่กับสาวดั้มซิ่งครับ เอามาถึงแล้วครับ รถป๋าเบียร์ครับ ราคานี้ ราคาขอได้ครับ ไม่ใช่ซื้อครับ ขอครับ ไม่งั้นก็รถบริจาคมาครับ ราคานี้ ดูสภาพครับ FC ว่าไงครับนี่ สำหรับเรื่องราคานะครับ ไม่มีความจริงสำหรับ <laughs> พวกเราครับ เพราะผมก็ไม่รู้ครับ ผมถามไปผมก็ไม่ได้คำตอบที่เป๊ะเหมือนเดิมครับ รถคันนี้ก็ เดี๋ยว ไม่น่าจะต่ำกว่า 15 ปีนะครับคันนี้ แน่นอนครับ ไม่ต่ำกว่า 15 ปีครับ ใบครับ เดี๋ยวดูใบก่อน อันนี้ใบบางหมดแล้วครับ ใบ ตู้บางไม่บางก็ดูที่หัวน็อตแท็กนะครับ หัวน็อตมันโผล่หมดแล้วครับ ถ้าวิ่งลงก็น่าจะเป็นหัวน็อตนะครับ หัวน็อตแทงลาดยางแทงถนนหมดเลยครับ นี่เขาเรียกว่าใบบางครับ ประมาณนี้ นี่น็อตมันโผล่ แต่ไม่เป็นไร ใช้เหมือนเดิมครับ ใช้ได้ครับ โซ่หลวมนิดหน่อยครับ มันหลวมเป็นข้อเป็นข้อครับ โซ่ ใช้ได้ครับ อันนี้ก็ <laughs> ตัวเดินของอะไรครับ รอดูครับนี่ เพราะว่าเสี่ยเบียร์ว่ายังงงๆ มันเป็น 12 HL หรือว่า 12 มิตซูนี่ โคตรใหญ่ครับ 200 หรือเปล่า ตัวเดิน 300 หรือเปล่าครับ ไม่เคยเห็นครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่ เขาเรียกตัวเดินอะไรครับ ดูครับ เกือบใบแท็กนะครับ ใบแท็กเกือบถูก้อนเลยนะครับ พ็อกเก็ตก็เท่าไหร่นี่ 29 ครับ 29 ฟัน โรลเลอร์ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ล่าง 10 12 ครับ โรลเลอร์ล่าง 10 ครับ เฟรมเป็นแบบซอง ล้อนำ 18 หรือเปล่านี่ มันไม่รู้ว่าเครื่องอะไรนะครับ โอ้ ตัวนี้มีระบบคลายคอด้วยครับ ไม่รู้ว่าไดสตาร์ทเสียหรือเปล่าครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องครับ เหมือนจะเป็นอีซูนะครับ แม่นบ่นี่ 6HH1 จริงๆครับ 6HH1 ครับ แม่นบ่ HH หรือ HE เครื่อง20ครับตัวนี้ อีซู 6HH1 ปั๊มไดกินครับ ถ้าสภาพนี้ให้ผมชมว่าสวย มันก็คงไม่ใช่ครับ มันคงเป็นการแหกตาคนดูนะครับ อันนี้มันก็ตามสภาพ เทอร์โบ เดี๋ยวลืมดูมอเตอร์ของอะไรครับ มอเตอร์โคนะครับ มอเตอร์ตัวเดียวกันของผมครับ โค90ครับ มอเตอร์ แต่ห้องนี้ใหญ่มากครับ เขาเรียกห้องอะไรครับนี่ กินไปเยอะแล้วครับนี่ ขนาดหัวน็อตไม่เหลือครับ ต่อให้เปลี่ยนน็อตก็นี่ หัวน็อตมันไม่เหลือแล้ว ดูสภาพ ผมว่าราคาต้องถูกมากครับ ไม่งั้นป๋าเราไม่ให้เอามาครับคันนี้ นั่นเดี๋ยวป๋าเบียร์มันเอามา อู้ถังน้ำมันอยู่ด้านซ้าย ฝาถังน้ำมันหายวันนี้ มันอักครับ มันไปกับเสี่ยตะครับ มันซุ่มไปครับ มันไม่ชวนครับ แมคโครจมอยู่หลังบ้านมันก็ไม่ชวนครับ มันแอบไปถ่ายเอาช็อตเด็ดคนเดียว FC ว่าเสี่ยเบียร์มันจะพูดความจริงไหมว่ามันซื้อมันเท่าไหร่คันนี้ ธุรกิจเยอะครับ
ผมรู้จักอยู่ว่า เขาน่ะบอกผมอยู่ว่าอยู่นั่นน่ะเช่า22บ่ผมเลยสิบ่ได้มีเวลาไปเบิ่งคนบ่มีนำแหม บัดนี้พอดี
เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างมัน นี่ครับที่บอกว่าระบบรถรุ่นเก่าระบบมันจะรกครับ มันจะรกรุงรังไปหมดครับ เวลาซ่อมเวลาแกะแต่ละชิ้นนี่เหนื่อยเหนื่อยมากครับ นี่ ระบบมันจะรกแล้วยิ่งเอาถังน้ำมันมาไว้ฝั่งซ้ายด้วย เกะกะมากครับ โอ้มีระบบคลายคอด้วยครับ มอเตอร์สตาร์ทครับคลายคอครับ อะไรหยดไม่รู้โซล่ามั้งเนี่ย ฝาถังหาย ถวิลการเกษตร FC ว่าเสี่ยเบียร์บอกราคาหรือยังคันนี้ เดี๋ยวรอถามราคาเสี่ยเบียร์จะว่าไงบ้างครับ ก็ อีกอย่างนะครับผมว่า ถ้ารถสภาพนี้ ถ้าไม่ใช่ปลาเหลาถ้าคุณไม่เก่งไม่มีประสบการณ์จริงคุณเอามามีแต่เจ๊งกับเจ๊งนะครับ รถเก่าๆสภาพนี้มันพร้อมที่จะซ่อมได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าไม่เก๋าไม่เก่งไม่เป็นคนช่างสังเกต ขับไม่เป็นด้วยอย่าเล่นครับรถเกี่ยว ไม่ใช่ว่าเห็นมันราคาถูกพอที่จะเอามาซ่อมได้มันไม่ใช่ครับ เป็นผมผมก็ไม่กล้าเอามานะครับผมว่าฝีมือผมยังไม่ถึง ดูระบบครับรก ทั้งหม้อน้ำหม้อออยครับ แล้วก็วินปั๊มดูครับ ปั๊มขับ เต็มไปหมดเลยครับ นี่ เกี่ยวโอ้โหเป็นผูโผล่ครับ เกลียวเป็นผูโผล่นี่ ตั้งไม่เป็นนี่ม้วนทั้งวันนะครับถ้าตั้งไม่เป็นอะ ม้วนม้วนม้วนทั้งวันไม่รู้ว่าตั้งได้หรือเปล่านี่ตัวจับเชื่อมตายเลย น่าจะ15 ปีขึ้นนะอายุดูแล้ว โซ่นี่ดูกาดเอาไม่อยู่เลยครับ กาดโซ่นี่เอาไม่อยู่แล้ว หยดคักหยดแหน่อะไรหยดนี่ ไฮดรอลิกมั้งครับนี่หรือสายไฮดรอลิกแตก ไฮดรอลิกหยดตลอดเวลาครับ โอ้ข้อต่อครับ เดี๋ยว FC ทายกันเข้ามาครับ ราคานี้เสี่ยเบียร์จะซื้อมาเท่าไหร่ ผมว่า มันไม่น่าจะบอกความจริงครับ ดูครับ น่าจะถูกมากเลยครับคันนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ